Okay. Yeah.
คนซึ่งถูกจับกุมจากการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งเมืองปอยเปตเนี่ยนะครับก็เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถนะเพื่อไปที่ศูนย์คัดกรองตามขั้นตอนต่างๆในจำนวนนี้ครับมีคดีติดตัวมา7คน15หมายจับแล้วก็เป็นเยาวชนอยู่ด้วย4คนครับจเรตำรวจแห่งชาติบอกว่าทางการกัมพูชาเนี่ยสอบแล้วเบื้องต้นชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยมีส่วนพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปทำโดยสมัครใจไม่มีการบังคับนะ
ใช่พอกลับมาถึงไทยแล้วก็จะสอบสวนเข้มเลยนะคะถามว่าเข้าข่ายจะถูกดำเนินคดีในข้อหาหนักเลยนะอั้งยี่ซ่องโจร
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับก็ดูคลิปต้นทางแล้วนะครับ ก็คือทางเขมรนะครับเขากวาดล้างคอลเซ็นเตอร์นะครับ ในการกวาดล้างครั้งนี้นะครับก็เป็นคนไทย119คนนะครับ ก็เรียกว่า ติดต่อส่งคืนประเทศไทยและที่น่าตกใจครับใน119คนครับ สมัครใจไปครับ สมัครใจไป มันหมายความว่ายังไงครับแสดงว่า จะต้องหนีบางคนเขาบอกว่า7คนเนี่ยมีหมายจับ และมากกว่านั้นครับ มีคดีต่างๆมากมาย ก็แสดงว่าการมี call center นี่ก็คือมันเป็นสถานที่ที่หนึ่ง ที่คนอะไรไปรวมกันได้ไหม นะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับการสมัครใจแสดงว่าคนไทย ที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาและเป็นคนเสียงคนไทยเนี่ยนะ แสดงว่าพวกนี้มันหลอกต้มตุ๋นคนไทยด้วยกันเอง ดังนั้น119คนครับ ก็ชัดเจนนะครับว่า สมัครใจไปโอ้โหนะครับรับรองว่าแบบนี้ครับทางการไทยไม่เอาไว้แน่ครับ ต้องดำเนินคดีครับ ส่วนจะมีอัตราโทษหรืออะไรก็แล้วแต่ครับว่าถ้าเข้าสู่การไปรวมกันทำอย่างหนึ่งอย่างใด แบบอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ อั้งยี่ซ่องโจรได้ มีหน้าครับมันเหมือนกับว่า รอบบ้านเราเนี่ย มันส่งสายกันนะว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวบรวมคนชั่วๆคนโกหกตลบตะแลงคนที่อยู่ในประเทศตัวเองอยู่ในสังคมตัวเองก็อยู่ไม่ได้ เพราะเป็นคนไม่ดี มันก็เลยมีโรงงานรับคนที่ไม่ดีแบบนี้ไปทำงานไม่น่าเชื่อนะครับเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ ดังนั้นเมื่อ119คนที่เป็นคนไทยเนี่ย ไปทำงานที่ปอยเปตเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยความสมัครใจ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่า200กว่าคนนะฮะที่มาจากฝั่งพม่าจำได้ไหมครับ ข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริงครับที่บอกว่า 99% เนี่ยก็คือสมัครใจ 1% ก็คือถูกหลอก แต่ว่าหลังจากนั้นก็ มาเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันมีผลต่อการมองว่าอ้าวถ้าสมัครใจไปแสดงว่า นั่นไม่ใช่คนที่เราอยากไปช่วยเขาไม่ต้องการออกมา แต่เนื่องจากตัดน้ำตัดไฟเขาไม่สามารถอยู่ได้ เพราะว่ามันต้องกินต้องใช้ แล้วก็ถูกปราบปราม ดังนั้นผมไม่แน่ใจนะว่า มาจากพม่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้ว เพราะว่ามาเปลี่ยนคำทั้งนี้เพราะว่าตอนมาจากพม่าเนี่ยมันมีการให้ ทูตแต่ละประเทศเนี่ยมารับไปถ้าจะบอกว่าทุกคนสมัครใจไป ทูตเขาจะมองยังไงครับ ก็เอาไปลงโทษเอาไปดำเนินคดีต่อ ดังนั้น จากกรณี119คนเนี่ยก็คือสมัครใจไป มีคดีติดตัวมากมาย และทางการไทยจะต้อง ดำเนินคดี ส่วนข้อหาอะไรนั้นก็ดูว่า จะเป็นอ้างยี่ซ่องโจรหรือเปล่านะครับ ส่วนการหลอกลวงเนี่ยนะฮะหลอกลวงต้มตุ๋นเนี่ยแน่นอนครับว่ากับมาตราใดบ้าง เพื่อจะลงโทษนะครับ ไม่สามารถปล่อยพวกนี้ไปนะครับปล่อยไม่ได้นะครับ นะฮะคนพวกนี้ถ้าอยู่ในสังคมมันจะอยู่ยังไงฮะ มันอยู่ด้วยการหลอกลวงและเต็มใจไปที่จะไปหลอกลวงคนไทย โอ้โหแสบมากนะแต่นั้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสังคมโลกปัจจุบัน มันอยู่ในสังคมก็ไม่ได้ แล้วมันมีโรงงานเพื่อให้คนชั่วๆพวกนี้ ไปทำงานได้มันไม่มีจิตสำนึก ไปทำงานหลอกลวงเพื่อให้ได้เงิน หลอกลวงอย่างเป็นทางการ มีที่ที่ให้ไปหลอกลวง แปลกดีนะโลกปัจจุบันนี้ก็อยู่ยากนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับท่านเห็นว่าอย่างไรครับ กรณีแบบนี้ เนื่องจากกรณีนี้นะฮะทางเขมรเองก็อยาก โชว์ผลงานเพื่อต่อเนื่องกับพม่า เดี๋ยวจะมีปัญหาถูกตัดน้ำตัดไฟอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เลยต้องโชว์ผลงานกวาดล้างนะฮะขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปจริงๆไม่ควรจะให้มีการตั้ง ต้องกวาดล้างถ้าตึกพวกนั้นอยู่ในประเทศไทย ผมว่าเละเทะไปแล้ว แต่ตึกเหล่านี้มันอยู่ในประเทศรอบข้างประเทศไทย ประเทศไทยก็ทำอะไรไม่ได้ ประเทศไทยก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นการกวาดล้างของเขมรครับก็ต้องขอบคุณนะฮะที่จับคนไทยได้แล้วก็ส่งกลับ นะครับคนไทยขอบคุณ ก็แสดงว่าคุณก็ทำดีนะครับขอให้ทำดีตลอดไป จริงๆควรปราบ ไม่ควรจะให้มีแบบนี้อยู่ในประเทศคุณด้วยซ้ำ นะครับไม่ควรจะให้มี แก๊งแบบนี้อยู่ในประเทศคุณ มันกลายเป็นที่ซ่องสุม ซ่องโจร นะครับเพื่อหลอกลวงชาวบ้านซึ่งมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ119คนนะครับ ที่เขมรจับได้ กวาดล้างแล้วก็ส่งไทยมา และทุกคนก็จะถูกดำเนินคดีเพราะทุกคนสมัครใจไป โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสิครับ